จะมานำเสนอที่การประกอบ ตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันก่อนครับว่ามีอุปกรณ์กี่ชิ้นอะไรบ้างนะครับ 3ชิ้นแรกนี่ครับจะเป็นส่วนของตัวฐานนะครับนี่ครับจะเป็นของตัวฐานนะครับ จะมี3ชิ้น อันนี้จะเป็นฐานข้างนะครับฐานข้างตัวล็อก ฐานกลางนะครับ เสียบเข้าไป อย่างนี้นะฮะ หมุนสกรูล็อกได้นะครับ ถัดมาครับ สองตัวนี้จะเป็นแขนข้างนะครับแขนข้างด้านล่าง สองตัวนี้นะครับแขนข้างด้านล่างนี่ครับวิธีการครับให้เรา ขันสกรูออกก่อนเดี๋ยวเวลาแพ็คไปจะแพ็คเป็นลักษณะนี้ไปเลยนะครับ นี่ ยกตัวเหล็กตัวนี้ขึ้นมาครับสวมลงไปปุ๊บ นี่ครับเอาตัวนี้ล็อกได้เลยครับขันสกรูล็อก นะครับ เช่นเดียวกันครับด้านนี้ครับ ขันสกรู เสียบลงไป นี่ครับ ตรงนี้เรายังไม่ต้องยกขึ้นนะครับ ถัดมาครับ สองตัวนี้ครับนี่ สองตัวนี้จะเป็นแขนข้างด้านบนนะครับสองนี้เป็นแขนข้างด้านบนนะ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบนสุดเลยนะครับสังเกตครับจะมีข้องออยู่ทั้งสองด้านแล้วก็มีตะขอเกี่ยวอยู่ตรงกลางตัวนี้ครับนี่นะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวนะฮะให้เรา นำแขนข้างด้านบนเนี่ย มาไขกับตัว ท่อด้านบนก่อนเลยนะครับ เราจะทำเกลียวไว้ให้แล้วนะครับ นี่ครับเสร็จด้านที่หนึ่งเอาให้แน่นพอประมาณ นะครับ พลิกมา เหมือนเดิมครับ นำเกลียวมาขันกับตัว ข้องอนี่ครับ นี่ฮะให้แน่นพอประมาณนี่ครับ จากนั้น นี่ครับยกขึ้นมา เอาด้านนี้ เสียบไว้ก่อน ด้านนี้ครับ เสียบไปนี่แล้วมาสังเกตตรงนี้ครับ เรายกขึ้นมานิดนึง แล้วเราเอามือหมุนตัว แขน ด้านข้าง